อาจารย์ครับ การลงวินัยในคริสตจักรคืออะไร และต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ
การลงวินัยนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเติบโตขึ้นในความบริสุทธิ์ของคริสตจักรนะฮะ อาจจะเป็นคำที่ฟังดูแล้วน่ากลัวนะฮะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ จำเป็นแล้วก็น่าเศร้าคริสตจักรหลายๆที่ก็ละเลย เรื่องเหล่านี้ด้วย ถ้าผมจะให้คำนิยามสั้นๆของการลงวินัยในคริสตจักรก็คือ การช่วยเหลือให้พี่น้องสมาชิกที่หลงผิดทำบาปเนี่ยให้กลับมาเดิน กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าผมให้คำนิยามอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงวินัยในคริสตจักรเนี่ยเป็นการช่วยเหลือพี่น้องสมาชิกที่ทำบาปนะฮะให้เขากลับใจแล้วก็กลับมาที่คริสตจักรแล้วก็ เดินกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการลงวินัยในคริสตจักรเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยมาจากมัทธิวบทที่สิบแปดนะฮะเพราะว่ามัทธิวบทที่สิบแปดเนี่ยมีการพูดถึงขั้นตอนหรือว่าขบวนการที่คริสตจักรหรือว่าคริสเตียนเราควรจะใช้เมื่อพี่น้องคนคนหนึ่งเนี่ยได้ทำบาปที่ขัดแย้งต่อพระคำของพระเจ้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ สมมติว่ามีพี่น้องคนหนึ่งทำบาป สิ่งที่มัทธิวบทที่สิบแปดหนุนใจก็คืออย่างแรกเนี่ยให้ไปตักเตือนเป็นการส่วนตัวอาจจะเป็นสบผู้นำคริสตจักรเนี่ยไปพูดคุยกับสมาชิกคนนั้นเป็นการส่วนตัวร้องขอให้เขากลับใจให้เขาตระหนักถึงความบาปที่เขาทำอันนี้คือขั้นตอนแรกอย่างที่สองเนี่ยถ้าทำอย่างแรกแล้วเนี่ยไม่ได้ผลเนี่ยอย่างที่สองที่พระธรรมมัทธิวบทที่สิบแปดได้บอกก็คือให้พา พยานไป เพิ่มนะจะคนสองคนสองสามคน เพื่อที่จะไป เผชิญหน้ากับพี่น้องคนนั้นที่ไม่ยอมกลับใจไม่ยอมหันหลังให้กับความบาปที่เขาทำที่พระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างชัดเจน แต่ว่าถ้าทำอย่างที่หนึ่ง แล้วไม่ได้ผล อย่างที่สองพี่น้องคนนั้นก็ยังไม่กลับใจอย่างที่สามที่พระธรรมมัทธิวบทที่สิบแปดได้พูดถึงก็คือการ การแจ้งต่อพี่น้องคริสตจักรในที่สาธารณะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าขั้นตอนที่หนึ่งกับสองเนี่ยสมาชิกในคริสตจักรอาจจะไม่ได้ รู้กันหมดทุกคนหรือว่ารายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าขั้นตอนที่สามนี่คือเป็นการ ประกาศในที่ประชุมอาจจะเป็นในที่ประชุมสมาชิกว่าพี่น้องคนนี้ได้ทำบาปในลักษณะนี้แล้วก็ไม่ยอมกลับใจอาจจะไม่ถึงกับลงรายละเอียดทุกเม็ดแต่ว่า เป็นการประกาศให้ทุกคนเนี่ยรู้เนื้อหาแล้วก็สิ่งที่เขาได้ทำบาปและ อาจจะเป็นการ หยุด การเป็นสมาชิกชั่วขณะ ตราบใดที่เขายังไม่กลับใจแต่ถ้าไม่มีการกลับใจ เมื่อขบวนต่างๆนี้เกิดขึ้นก็อาจจะถึงขั้น ขับให้พ้นจากการเป็นสมาชิกของคริสตจักร แต่ว่าในขบวนการทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าเราจงเกลียดจงชัง พี่น้องที่ทำบาปแต่มาเป็นการทำงานร่วมกันของผู้นำคริสตจักรแล้วก็สมาชิกคริสตจักรให้พี่น้องคนนี้ได้ กลับใจ แปลว่าเขามาโบสถ์ได้ไหมเขามาได้แปลว่ามาสามัคคีธรรมได้ไหมมาได้แต่ว่าคริสตจักรผู้นำและสมาชิกเนี่ยต้องช่วยกันตักเตือนช่วยหนุนใจให้เขารู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในความบาปคุณต้องกลับใจเพื่อที่เราสามารถที่จะรับคุณกลับมาเป็นสมาชิกของคริสตจักรอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่คริสตจักรหลายที่ไม่ปฏิบัติกัน ผมเคยอยู่ในคริสตจักรที่ทำลักษณะนี้แล้วก็อาจจะฟังดูน่ากลัวแต่ว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมากเพราะว่าวัตถุประสงค์เนี่ยของการลงวินัยคริสตจักรไม่ใช่เพื่อที่จะเหยียบใครคนหนึ่งให้จมดินลงไปแต่เป็นการช่วยเหลือด้วยความรักเป็นการกอบกู้เป็นการ ดึงพี่น้องคนหนึ่งขึ้นมาจากความบาปเพื่อที่เขาจะได้กลับมาเดินในทางของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งคริสตจักรของเรายังไม่เคยมีการลงวินัยคนในคริสตจักรและหวังว่าจะไม่ต้องทำนะแต่เมื่อจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นนี่คือขบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าการลงวินัยคริสตจักรคือการช่วยเหลือพี่น้องสมาชิกให้เขานั้นได้กลับใจแล้วก็กลับมาเดินในทางของพระเจ้าอีกครั้งนึงเพราะฉะนั้นนี่คือคำนิยามแล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติคร่าวๆของการลงวินัยในคริสตจักรครับ